ณัฐแทรกเตอร์ก็จัดส่งนะครับ รอบเย็นๆนะครับ รายการสุดท้ายนะครับโรตารี่เป็นรายการที่ แปด ของวันนี้นะครับ วันนี้จัดส่งโรตารี่ทั้งหมด แปด ตัวนะครับ ตัวนี้เป็น เอฟ ที อาร์ นะครับ หนึ่งแปดห้า นะครับ เป็น Presenter S พัทนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับโฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวนี้นะครับจัดส่งส่งมอบให้ลูกค้าที่บ้านนาแกนะครับ บ้านนาแกอำเภอวังสามหมอนะครับ จังหวัดอุดรธานีครับ ขึ้นรถเรียบร้อยครับ วันนี้พ่อตาจัดส่งให้นะครับ วันนี้พ่อตาไปสามตัวเลยนะครับ นะครับฟาร์มาเทคของเราข้อดีคือดูแนวแถวใบของเรานะครับ ดูมันจะเป็นเกลียวนะครับ ตัวนี้ไม่กินรอบเครื่องนะครับ ใบหนาเจ็ดมิลครับ ตัวนี้นะครับ ใบหนาเจ็ดมิลนะครับ ตัวนี้นะครับหนึ่งห้าแปดสี่นะครับหนึ่ง หนึ่งห้าแปดสี่หรือรุ่นอ่าอ่าหนึ่ง หนึ่งแปดห้าสี่นะครับ เป็นตัวหนึ่งแปดห้าสี่นะครับ ตัวนี้นะครับห้าสิบสี่ใบนะครับ เป็นรุ่นใส่ขนาดตั้งแต่สี่สิบห้าแรงม้าถึงห้าสิบเอ็ดแรงม้าครับ ถึงห้าสิบเอ็ดแรงม้านะครับ ขนาดความกว้างของล้อนะครับ ไม่เกินหนึ่งเมตรแปดสิบนะครับ สามารถใส่ตัวนี้ได้นะครับ สามารถใส่ตัวนี้ได้นะครับ ระยะกินดินอยู่ที่หนึ่งเมตรเก้าสิบเซนติเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับไม่กินรอบเครื่องนะครับ ตัวนี้ขึ้นรถเรียบร้อยครับ เตรียมจัดส่งให้ลูกค้าครับ ฟ้าหลังฝนนะครับ ฝนตกเมื่อกี้พายุเข้าครับมาแรงมากนะครับ โรตารี่ฟาร์มาเทคของเราก็เหลืออยู่ไม่กี่ตัวนะครับ เหลือที่จะขายได้อีกแค่สี่ตัวนะครับ ลูกค้าใครไวใครได้นะครับ ตอนนี้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ช่วงปั่นนาครับ ปีเดียวนะครับ คืนทุนแน่นอนนะครับ ตัวนี้หนึ่ง แปดห้าสี่ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ห้าหมื่นหกนะครับห้าหมื่นหกนะครับ จัดส่งให้ลูกค้าที่บ้านนาแกนะครับอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ